สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะครับของ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 10 กันนะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 9 กันก่อนนะครับ สำหรับผลวันที่ 9 นะครับ ผมให้เด่นนอยมัดรวมไว้นะครับ0และก็5นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับแล้วก็ฟันไปที่0นะครับ ผลนอยพิเศษ2 4 3 5 1นะครับก็เข้ามาที่5หลัก10ล่างนะครับ นอยปกติ4 9 8 7 7นะครับก็ในส่วนของเด่น2ตัวก็ถือว่าหลุดนะครับแต่ว่าที่ผมให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับก็มาเบิ้ลล่างนะครับ77นะครับ นอย VP นะครับ0 1 3 1 4นะครับในส่วนของนอย VP ก็เข้ามาที่หลักร้อยนะครับ0หลักร้อยนะครับ ก็สำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับก็ถือว่าเดินดี ต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ต่อไปเป็นผลนอย VP นะครับผมให้เด่นไปที่1และก็2นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ2 4 3 5 1นะครับก็เข้ามาที่2หลักร้อยบนนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่5หลัก10ล่างนะครับแล้วก็1หลักหน่วยล่างนะครับมาคู่กันเลยนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ต่อไปเป็นผล นอยปกตินะครับผมให้เด่นไปที่1และก็2นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ4 9 8 7 7นะครับในส่วนของเด่น2ตัว1กับ2ถือว่าหลุดนะครับ แต่ที่ผมบอกไว้นะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับก็มาที่เบิ้ล77ล่างนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่8หลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปผลนอย VP นะครับ นอย VP ผมให้เด่นไว้ที่2และก็3นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ0 0 1 3นะครับแล้วก็14นะครับ ก็เข้ามาที่3หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็เข้าเจาะ3113นะครับเข้าที่13นะครับตัวเจาะ2ตัวนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็มาที่4หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็1มาทั้งบนและก็ล่างนะครับมาคู่กันที่ล่าง14นะครับ ก็สำหรับแนวทางของเมื่อวานนะครับก็ถือว่า ก็เก็บได้ทั้ง3นอยนะครับก็เดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในวันที่10กันนะครับขอให้แนวทาง เดินต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมนะครับ สำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับ ของวันที่ 10 ผมคำนวณได้ที่ 3 และก็ 2 นะครับผมฟันไปให้ที่ 3 นะครับ เด่นน้อยมัดรวมเช่นเดิมนะครับเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น 19 ประตูนะครับ มาได้ทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VP เช่นเดิมนะครับ เรามาต่อที่น้อยพิเศษกันเลยนะครับสำหรับเด่น2ตัวนอยพิเศษนะครับ ผมคำนวณได้ที่ 7 แล้วก็ 8 ฟันไปที่ 7 นะครับ ชุดคู่ 7 ก็จะได้ที่ 73 74 75 แล้วก็ 76 นะครับ ชุดคู่ 8 ก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็น 83 84 85 86 นะครับ ชุด 3 ตัวจะได้ที่ 9 7 3 0 7 6 แล้วก็ 3 7 6 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับของนอยพิเศษนะครับก็จะได้ที่ 6 2 และก็ 9 นะครับ ชุด 2 ตัวผมฟันไปให้ที่ 73 76 นะครับ แล้วก็ 83 แล้วก็ 86 นะครับ ชุด 3 ตัวฟันไปที่ 973 นะครับ ต่อกันที่ เด่นนอยปกตินะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนอยปกตินะครับ คำนวณได้ที่ 3 และก็ 4 ผมฟันไปให้ที่ 3 นะครับ ชุดคู่ 3 ได้ที่ 3 0 3 1 3 4 และก็ 3 5 นะครับ ชุดคู่ 4 ก็เช่นเดียวกันก็จะเป็น 4 0 4 1 4 4 และก็ 4 5 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ได้ที่ 1 3 1 แล้วก็ 5 3 0 แล้วก็ 5 3 1 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับของนอยปกตินะครับได้ที่ 9 2 และก็ 5 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผมฟันไปที่ 30 แล้วก็ 31 นะครับ แล้วก็ 40 แล้วก็ 41 ชุด 3 ตัวนะครับ ฟันไปให้ที่ 530 นะครับ ในส่วนของนอยปกตินะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ 50% นะครับ สำหรับนอยปกตินะครับ ต่อไปเด่นนอย VP นะครับ ได้ที่ 0 และก็ 1 นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 1 ชุดคู่ 0 นะครับ ก็จะเป็น 02 03 04 แล้วก็ 05 ชุดคู่ 1 ก็จะเป็น 12 13 14 แล้วก็ 15 นะครับ ชุด 3 ตัว ได้ที่ 5 1 2 6 1 4 แล้วก็ 9 1 2 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับนอย VP นะครับคำนวณที่ 5 8 และก็ 1 นะครับ ชุด 2 ตัวผมฟันไปให้ที่ 1 2 และก็ 1 4 นะครับ แล้วก็ 04 แล้วก็ 02 นะครับ ชุด 3 ตัวฟันไปที่ 5 1 2 นะครับ และก็ 6 1 4 นะครับ ให้ไว้ 2 ชุดนะครับสำหรับเด่นชุด 3 ตัวของนอย VP นะครับ สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ 0 และก็ 1 นะครับ ก็ชนกันที่เด่น 3 ตัวคือ 1 นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่า ตัวชน 1 จะมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันเย็นนี้นะครับ หรือจะมา ทั้ง 0 และก็ 1 นะครับ ก็ในส่วนของแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับของเด่นนอยมัดรวมนะครับ ให้ระวังเบิ้ลหามไว้ นะครับ มีโอกาสมาได้ 50% เช่นเดิมนะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่า และก็สมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชม แนวทางของทางช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับ ยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆกับแนวทาง ฮานอยของวันที่ 10 กุมภาพันธ์ กันทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ